วันนี้จะเทศถึงเรื่อง ธรรมะให้ฟัง ธรรมะนั้นใครก็ต้องการรู้ต้องการเห็น และต้องการศึกษาให้เข้าใจทุกผู้ทุกคนธรรมะในที่นี้ เรียกว่า เป็นของเดิมของจริง ของแท้ กลัวสิ่งทั้งปวงหมดทุกสิ่งทุกอย่าง รวบรวมเรียกว่าธรรมะทั้งหมด แม้ตัวของเราก็เช่นเดียวกัน ตั้งแต่ตั้งแต่ คลอดออกมามีรูปธรรมนามธรรม นั่นเรียกว่าธรรมะ รูปคือสิ่งที่ไม่เห็นได้แก่จิตใจ นามธรรมในรูปได้ได้แก่รูปกายคือธาตุสี่ดินน้ำไฟลมธรรมนามธรรมได้แก่ จิตใจ เราได้มาพร้อมแล้ว ทุกสิ่งทุกประการ ตั้งแต่เกิดมา หรือแม้แต่ปฏิสนธิอยู่ในครรภ์ของมารดา มีรูปมีนามแล้วก็ตั้งแต่โน่นมา เราได้แล้วทุกคน แล้วคราวนี้เราหารูปหานาม เราหาธรรม ทุกคนพากันหาธรรมศึกษาธรรม อบรมธรรม ไปอบรมที่ไหนกันนะคะนี่ มันมีอยู่ในไปอบรมไหนกัน ก็ต้องอบรมในที่นี้เอง ไปที่อื่นไม่เห็นหรอก ไม่เป็นธรรมอื่นนอกจากนี้มันเป็นธรรม อันนี้เป็นเบื้องต้น ทุกคนแหละได้มาแล้วทั้งนั้น คราวนี้รูปธรรมแล้วคราวนี้ อธิบายแยกออกไปหลายอย่างหลายเรื่อง เช่นทุกข์สุขเรียกว่าสุขเวทนาทุกขเวทนา ก็ทุกกายนี่แหละ ทุกใจนี่แหละ ทุกทั้งสองอย่างนี่แหละทุกกายทุกใจ ทุกกายคือทุกภายนอก แจ้งออกไปเลยคราวนี้ อย่าไปลืมหลักที่ว่า เราได้แล้วที่แจ้งให้ฟัง ที่เรียกว่ารูปนาม คือธรรม รูปธรรมนามธรรม แจ้งออกไปที่เรียกว่า ความสุขความทุกข์ นั่นก็เป็น ธรรมอันหนึ่ง ธรรมที่ เป็นทุกข์กาย คือได้กายของเรานี่แหละ อยู่ดีๆเนี่ย เราเข้าใจว่าไม่ทุกข์ ลองให้คิดดู นั่งนอนยืนเดินนั่งนอน ทุกอิริยาบถ เปลี่ยนอิริยาบถคือเปลี่ยนทุกข์ เปลี่ยนจากนอน ไปหาลุกนั่ง มันทุกข์มากก็เปลี่ยนไปหาเดิน เดินมันมากทุกข์มากก็ต้องเปลี่ยนไปหายืน ไปหา เดินไปหานั่งหานอนอีกของเก่านะกลับมาของเก่านะ ท่านจึงว่าจตุจักกัง จักรอันนี้มีสี่อย่าง มีสี่ประการคือว่ายืนเดินนั่งนอนนั่นเอง เป็นจักรเป็นยนต์นั่นหนึ่ง มนุษย์ของเรา ธรรมดาเครื่องจักรอันนี้นั่น เราเราไม่ได้แต่ง บิดามารดาก็ไม่ได้แต่ง บุญกรรมแต่งให้ต่างหาก พอคลอดออกมาครบบริบูรณ์หมด หูตาจมูกลิ้นกายใจ ครบอวัยวะทุกชิ้นทุกส่วน ไม่ได้แต่งเพิ่มเติม ไม่มีใครขาดตกบกพร่องคนเดียว นั่นเรียกว่าธรรม คราวนี้ ทุกข์ใจแล้วค่ะนี่ กลุ้มใจ ทุกโทมนัส เดือดร้อนวุ่นวี่วุ่นวายสารพัดทุกอย่าง ภายในใจใครก็รู้ทุกคนแหละ คำว่าทุกข์ใจนี่ใครรู้ทุกคนนั่นแหละ กลุ้มอกกลุ้มใจ อยู่มันเป็นสุข คราวนี้อันทุกข์ใจมันก็กระเทือนทั้งทุกข์กายเหมือนกัน เป็นทุกข์ทั้งสองอย่าง การทุกข์ใจและก็ทุกข์กายด้วย แยกออกไปนี่ แยกออกไปจาก รูปธรรมนามธรรม แยกออกไปอีก ที่เรียกว่า อายตนะ คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทั้งภายใน ภายนอก ภายนอกได้แก่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ภายในได้แก่ ได้แก่ไอ้ รูปได้แก่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ กระทบทั้งภายนอกและภายในกระทบกันอยู่เนี่ย แยกออกไปอีก ขันธ์ห้าชนะทั้งหมดขันธ์ห้าคือรูปเสียงเวทรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อายตนะคืออายตนะทั้งหกอย่างอธิบายมาแล้ว กระจายออกไปจากนี้ทั้งนั้น นี่เรียกว่าเรียนธรรม ถ้าหากเรียนธรรมต้องเรียนนี้เรียนอื่นไกลอื่นไกลมันไม่ใช่ธรรม นี่เราเรียนธรรม เรารู้ธรรมของคนนี้ ไม่ใช่รู้ที่อื่น รู้ธรรมคือรูปนามนี่ พิจารณาเถอะ ใครๆก็พิจารณาก็รู้ได้ทั้งนั้นน่ะมีในตัวของตน อยู่บ้านอยู่ป่าอยู่วัดอยู่วาอะไรต่างๆเรียนได้ด้วยกันทั้งนั้น ธรรมมีแล้วค่ะนี่ จะไปเรียนทำไมบางคน เรียนทำธรรมมีแล้วจะปฏิบัติทำไม มันต้องปฏิบัติสิ ได้ของดีแล้วใช้ไม่เป็นมันก็เหลวไหลมาเลยที ใช้ไม่เป็นมันก็เลอะเทอะเปื้อนเปื้อนหมดเลยที นั่นคนที่ไม่เรียนคน คนที่ไม่เรียนนะมีธรรมนะไม่เรียนนะมันจึงเลอะเทอะ มันเดือดร้อนทุกวันนี้ก็เพราะคนไม่เรียนธรรม คนไม่เห็นธรรมมันเอง ถ้าหากทุกคน พากันเรียนรู้ในธรรมรู้ว่าธรรมมีในตัวของเราแล้ว เราก็ตั้งใจปฏิบัติ ปฏิบัติให้ถูกต้อง มันก็เรียบร้อยดีทุกคน คราวนี้แหละ ธรรมแหละครับ อธิบายกว้างขวางต่อออกไปอีก คือชาติธรรม ชาติธรรม ชราธิธรรม ชราธรรม พยาธิธรรมมรณะธรรม นี่ก็ธรรมเหมือนกัน ชาติ ชรา พยาธิมรณะ เป็นธรรมเหมือนนั้น ถ้าพูดว่าธรรม ทำไมจึงเรียกว่าธรรม คือทุกคน จะต้องเป็นเหมือนกันหมด ชาติความเกิดมันต้องเกิดมาเป็นรูปเป็นนาม เกิดมาเรียกว่า ชลาพุชะ เกิดเป็นตนเป็นตัวมา ใครจะเกิด ไม่มีตัวไม่ได้ต้องเกิดด้วยกันหมดทุกคนนะเป็นตนเป็นตัวมาแล้ว ทุกคน นั่นเรียกว่าเป็นธรรม คือธรรมนั่นแปลว่า ของเป็นอยู่ทรงอยู่ สภาพตามเป็นจริงอย่างไรต้องเป็นจริงอย่างนั้นจึงเรียกว่าธรรม ชาติความเกิด ก็เป็นธรรมอันหนึ่ง จะเป็นอื่นไม่ได้ อย่างมนุษย์จะเป็นสัตว์เดรัจฉานอะไรต่างๆไม่ได้ต้องเป็นมนุษย์ มนุษย์ต้องเกิดเป็น มีอวัยวะครบบริบูรณ์ยังเรียกว่ามนุษย์ ครบครันบริบูรณ์หมดทุกสิ่งทุกอย่าง ไปดูเถอะดูบ้านใดเมืองใดก็ดูเถอะดูที่ไหนก็ดูเถอะ มนุษย์เกิดขึ้นมาต้องเป็นมนุษย์เดียวกันทั้งนั้น นั่นแหละเป็นธรรม แค่ลาและกัน ท่านเกิดมาแล้ว อันจะกลับคืนเป็นหนุ่มแล้วเกิดอีกไม่ได้ ต้องเป็นตามเรื่องของ สังขารเป็นตามเรื่องของเรื่องของเรื่องของมัน ต้องชำรุดทรุดโทรมแก่เฒ่าไปโดยลำดับ เราทุกคนที่เกิดมานี่ แก่ด้วยกันทั้งนั้น ไม่มีใครแก่ไม่มีใครไม่แก่ แก่ตั้งแต่เป็นเด็ก กระทั่งเป็นหนุ่มเป็นสาวก็เรียกว่าแก่ อย่าพูดเสีย ที่เรียกว่าหนุ่มว่าสาวเรียกว่าแก่ แม้แต่อยู่ในครรภ์ก็เรียกว่าครรภ์แก่ยังค่อยคลอด แก่ไปโดยลำดับ แต่คนไม่มองเห็น มองเห็นตั้งแต่ความแก่ คนชำรุดทรุดโทรมจนปรากฏในตา เนื้อหนังมังสัง แห้งแห้งรุ่นย่นต่างๆนั้นยังเรียกว่าแก่ผมหงอกผมขาวยังเรียกว่าแก่ แก่นี่เรียกว่า ปฏิฉันนชรา ชราคือความแก่ คือแก่ปกปิดไม่เห็นคนทั่วไปไม่เห็น คือผู้เมายังไม่เห็น ผู้ที่พิจารณาจึงค่อยเห็น มันแก่มาโดยลำดับ ปฏิฉันนชราท่านว่างั้น อปฏิฉันนชรานะคือมองเห็นได้ชัดเจนทีเดียว ใครๆก็เห็นใครๆก็รู้รู้รู้ อันนั้นเลยจึงเรียกว่าธรรม ธรรมคือความแก่ พยาธิ ธรรม คือความเจ็บความปวด เจ็บหัวปวดท้องเป็นไข้เป็นหนาวมีอาการเหมือนกันหมดทุกคน ใครจะเจ็บยังไงก็เจ็บเถอะ เจ็บเรียกว่าเวทนา มันเสียดแทง มันเป็นเหตุให้ทนทุกข์ทรมาน เวทนาสุขไม่มีมีแต่ทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น คำว่าเวทนานั่นคือหมายความถึง ไอ้ ความเชื่อไอ้ความ อาพาธ ในทางพุทธศาสนาท่านเรียกว่าอาพาธคือเสียดแทง คือมันเจ็บมันปวดนั่นเอง จะเป็น ปวดหัวก็เรียกว่าปวดเป็นไข้ก็เรียกว่าไม่สบายคือมันเสียดแทง หรือมันเจ็บท้องหรือเจ็บมือแข้งมือขาก็เรียกว่าเสียดก็เรียกว่าเสียดแทง อันนั้นการเสียดแทงจึงเรียกว่าเวทนา เรียกว่าอาพาธ คำพระท่านเรียกว่าอาพาธ เป็นธรรมเหมือนกัน ทุกคนเป็นด้วยกันทั้งหมด ไม่เหลือหลอเลยคนเดียว มรณะคราวนี้ ความตายก็เป็นธรรม ความตายคือขาดลมหายใจเข้าออก เมื่อมีลมหายใจแล้วก็เรียกว่าตาย ใครตายแล้วไม่ไม่กลับ ไม่ไม่ยืนไม่เดินหรอกคนตายแล้วมันมันนอน มันเป็นเหมือนกันหมดทุกคนนั่นแหละ เสมอภาคกันหมด สิ่งทั้งสี่อย่างคือ ชาติชราพยาธิมรณะทั้งสี่อย่างนี้ มีครบบูรณ์บริบูรณ์ทุกผู้ทุกคนเหมือนกันหมดทั้งโลก มันจึงเรียกว่าเป็นธรรม คือไม่เหลือหลอให้ใครดีกว่ากันน่ะ ทุกคนต้องเป็นเหมือนกันหมด นั่นน่ะธรรมมันเป็นจริงอย่างนั้น คราวนี้ ถ้าหากพิจารณาลึกซึ้งเข้าไป ถึงธรรม เบื้องต้นกับพิจารณานี่เสียก่อน พิจารณาเห็นธรรมนี่เสียก่อน สภาพของมันเป็นอยู่อย่างไร เมื่อจิตใจมันแน่วแน่มันเห็นชัดเจน แจ่มแจ้งโดยใจของตนเอง อันนั้นน่ะ จิตมัน เข้าเป็นสมาธิภาวนาแล้ว มองเห็นแล้วกันนี่ ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเห็นหมดทุกคนเลย ถ้ายังไม่ถึงนั้นไม่เห็นความเกิดแก่เจ็บตาย เห็นสักแต่ว่าว่าใครก็พูดเหมือนกันได้หมด ทุกคนเท่านั้น เกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา ว่าธรรมดาทุกคนเท่านั้น แต่อันที่จะเห็นธรรมดาจริงๆจังเชื่อจริงจังด้วยตนเองเลย มันต้องจิตพร้อมโดยจิต มันรวม เข้าถึงสมาธิเสียก่อน นี่ที่เราต้องหัดตรงนี้สิ หัดตรงสมาธินะ ธรรมเรามีแล้วแต่เรามาหัดสมาธิให้เห็นธรรม เรามาหัดตรงนี้เราต้องการหัดที่เดียวนี้ พระพุทธเจ้าท่าน พระองค์ท่านก็มีเหมือนกันตั้งแต่เกิด มา ตั้งแต่อุบัติขึ้นมาท่านก็มีเหมือนกัน แต่พระองค์มาไม่เห็นจริงตามเป็นจริง ไม่เห็นธรรม ท่านยังมาอบรมฝึกฝนตัวพระองค์ ถึงหกพรรษาท่านยังเห็นจริงแจ้ง ในธรรมตามสภาพความเป็นจริงของมัน และจึงมาสอนเหล่าพุทธบริษัทคือพวกเราทั้งหลาย ให้ปฏิบัติตาม พวกเรานั่น ปฏิบัติตาม บางคนก็เห็นบางคนก็ไม่เห็น บางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้ แต่คราวนี้กันไม่เมื่อไม่เห็นหรือไม่รู้ ก็เข้าใจว่า ธรรมในตนไม่มี บุญน้อยวาสนาน้อยอะไรต่างๆ โทษไปทุกสิ่งทุกประการ โทษว่าบุญน้อยวาสนาน้อย ไม่โทษถึงเรื่องความไม่ปฏิบัติ คันหากปฏิบัติกันจริงๆอย่างจังย่อมเห็นชัดด้วยตนเอง มันทำไม่ได้ทำไมจะไม่ จะไม่ไอ จะไม่เห็น ทำไม่มีตัวของเราแล้วทำไมจึงไม่เห็น ก็ลองดูสิ แข้งขาขาอวัยวะทุกสิ่งทุกชิ้นส่วน หยิกลองดูสิมันเจ็บไหมล่ะ นั่นน่ะมันเจ็บอ่ะนะ มันเห็นแล้วนะ หยิกลงไปก็เจ็บปวดเลย นั่นเลยเห็นแล้วเห็นธรรมแล้ว แต่ว่า เห็นเพลินๆไม่เห็นชัดเห็นจริง คันเห็นชัดเห็นจริงตามเป็นจริงแล้วนั่น สิ่งเหล่านี้นั่น ทั่วหมดทั้งโลกเป็นอย่างเดียวกันหมด ไม่ว่าใครไม่เลือกหน้า ย่อมเป็นธรรมด้วยกันทั้งนั้น มันก็ปล่อยวางได้การที่จะปล่อยวางมันต้องเห็นตามเป็นจริง ถ้าไม่ถึงความเป็นจริงแล้วปล่อยวางไม่ได้ ธรรมเทศนาที่ท่านพูดที่ท่านสอนไว้นะสอนตรงนี้ สอนให้เห็นธรรมนี้ไม่ได้สอนอื่น สอนเข้าถึงตัวของเราเราทุกคนเป็นเหมือนกันหมด มีธรรมด้วยกันทั้งนั้น สอนให้เห็นของจริงตรงนี้ ที่จะพ้นทุกข์ได้ก็เพราะเห็นจริงนี้ จะถึงมรรคผลนิพพาน ในฌานสมาธิธรรมบัติตรงนี้แหละไม่ใช่อื่นไกล เห็นเฉพาะในตัวของเราถ้าไปเห็นของอื่นไม่ใช่ เห็นของเราแล้วมันชัดต่อของอื่นไม่ไม่มีปัญหา ถ้าแจ้งชัดในตัวของตนน่ะ อันนี้แหละเป็นธรรมคนอื่นก็เป็นธรรมเหมือนกันสิ่งอื่นก็เป็นธรรมเหมือนกัน ถ้าไม่แจ้งชัดอ่ะ สิ่งอื่นก็ไม่เป็น ไม่เป็นธรรม อันนี้อธิบายถึงเรื่องธรรมะ คือของจริง เป็นจริงอย่างนั้น ทุกสิ่งทุกประการ อธิบายธรรมะ มาวันนี้ก็เพียงแค่นี้แหละ วิธีที่จะทำให้เป็นสมาธิ คือมี ที่หัดสมาธิต้องหัด อย่างที่จะอธิบายต่อไปนี้ จิตเราไม่แน่ไม่ไม่ตั้งมั่น ไม่อยู่เป็นอารมณ์เดียว จึงต้องหัดเป็นให้มันเป็นสมาธิ จิตมันฟุ้งซ่านจิตมันสงสัย จิตมันกังวลเกี่ยวข้องทุกสิ่งทุกประการ มันจึงไม่มองเห็นธรรม นั่งอธิบายให้ฟังนั้น คราวนี้เราหัด หัดให้จิตแน่วแน่เป็นอันหนึ่งอันเดียว เพื่อจะให้เห็นธรรม ให้รู้ธรรมให้เข้าใจในธรรม แล้วเราจะปฏิบัติตนของตน ให้อยู่ในขอบเขตของธรรมะ อันนั้นน่ะจะนำมาซึ่งความสุข ถ้าหากก็ไม่ปฏิบัติอยู่ในขอบเขตของธรรมะ มันจะฟุ้งอยู่ตลอดเวลา จิตเนี่ยไม่ได้เลือก คนมีคนจน มันฟุ้งอยู่ตลอดเวลา ยิ่งมีมากยิ่งฟุ้งมาก ฟุ้งโดยการ กังวลเกี่ยวข้องผูกพันสารพัดทุกอย่าง หาความสุขไม่ได้ที่ว่าสุขว่าสุขนั่นนะ มันสุขปนทุกข์หรอก คือใช้จ่ายมีเงินมีทองใช้จ่ายได้รุ่ยสลายมากมาย ต้องการสิ่งใดก็ได้แต่ ต้องการสิ่งใดก็ได้คำว่าต้องการนั้น คือความกังวลเกี่ยวข้องต้องการ ได้มาเนี่ยจริงเลยอย่างสมมติว่าเราได้เงิน เป็นล้านเป็นแสนเป็นล้านอย่างนี้ได้มา เราต้องหาเงิน มันยังค่อยได้ ได้มาแล้วก็จำเป็นจะต้องรักษาบริหาร เราต้องการสิ่งใดแล้วเรา เอาไปใช้ไปซื้อไปแลกเปลี่ยนมา เราก็ต้องไปซื้อไม่ใช่มันซื้อมาให้เรา อย่างไรรถได้ลาแล้วก็ต้องซื้อ แล้วก็หาน้ำมัน หาน้ำมันให้มากิน ไม่ใช่รถมันวิ่งมาหาเราเอง ไม่ใช่เงินนะไปเอา รถมาให้แต่คนนี้ไปซื้อเอารถ มาให้มาให้แล้วก็ อันรถนั่นแหละมันเป็นเหตุให้เราเดือดร้อนวุ่นวาย พร้อมดังนั้นพร้อมกันนั้นก็ให้ความสุขเป็นข้างๆเป็นคราว จะไปไหนมาไหนคล่องแคล่วเรียกว่าได้ความสุขนิดหน่อย แต่มันทุกข์มาก ทับใจเราอยู่ ทับอยู่ในหัวใจ โดยการรักษาโดยการบริหาร โดย ห่วงใยเป็นทุกข์เดือดร้อน เห็นนั่นจังว่าอันจิตที่จะสงบ ที่จะนิ่งแน่วสงบนั้น มันเป็นสุขอย่างยิ่ง แต่ว่าสุขอันนั้น ไอ้จิตที่จะสงบแล้วไม่ของหายาก บางคนนั่น เกิดขึ้นมาไม่เคยเห็นความสุขเลยในการสงบของจิต สักครั้งเดียวหรือบางคนก็ได้เป็นบางครั้งบางคราว นี่เราจึงต้องหัด ทุกคนจะต้องหัดด้วยกันทั้งนั้น ไม่ต้องการจะไม่ต้องการหัดแต่พระ พระนั้นท่านมีโอกาสมากท่านต้องต้องหัดต้องปฏิบัติ พวกญาติโยมอยู่เป็นฆราวาส มีโอกาสน้อยเห็นนั้นจึงต้องทำให้จริงจริงจังๆถ้าทำเด็ดเดี่ยวกล้าหาญยอมสละทุกสิ่งทุกประการ ถึงหาก็ไม่ได้มากในขณะที่นั่งภาวนา ยอมสละจนหมดไม่ให้มีอะไรเหลือหรอ มันก็ได้ความสุขเหมือนกัน อยู่ที่จิตนั่นต่างหากจิตที่มันกล้าหาญเด็ดเดี่ยวนั่นต่างหาก เหตุนั้นการฝึกหัดจิตนั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องฝึกหัด ทุกคนเป็นของใครของมันทั้งนั้น คนอื่นหัดได้ไม่ได้ แล้วก็เมื่อจะหัดต้อง ตั้ง คำบริกรรมอะไรนึงขึ้นไว้ เช่นว่าพุทโธก็ดีว่า หรือว่าอานาปานสติก็ดี เอาเดียวถ้าจะเอาไหนก็เอานะแต่อันนั้น จิตให้มันแน่วในอารมณ์นั้น พุทโธตั้งจิตไว้ที่พุทโธนั้นหรืออานาปานสติเอาอันเดียว จิตมันมีหลายไม่มีหลายอย่าง บางที่มันมากๆนะหมายความว่า จิต เราไม่รู้เท่าจิตไม่รู้เรื่องของจิต มันจังมาก คันถ้าหากรู้เท่ารู้เรื่องของจิตแล้วนะ มันมีอันเดียวเท่านั้นน่ะแต่มันเร็วแสนเร็ว มันคิดโน่นคิดนี่มัน คิดอันนี้ยังไม่จบคิดอันนั้นต่อไป เป็นยืดยาวไป แท้ที่จริงอันเดียวเท่านั้นจิตผู้เดียวเท่านั้น เหตุนั้นท่านจึง พูดไว้ใน มัคคสมังคี ท่านบอกว่า พระเจ้าทั้งหลายตรัสรู้ในขณะจิตเดียว ในขณะจิตเดียวนั่นน่ะ ไม่ต้องมากมายหรอก ทำหลายอย่างมันจะไปรู้เห็นอะไร รู้ในขณะจิตเดียวนั่นน่ะ รู้รู้ธรรมะ แจ้งกระจ่าง ชัดเจนในตนเอง จึงว่าหัดให้พิจารณาอันเดียวเอาอันเดียว ให้มันลงถึงธรรมะให้มันลงถึง สัจจะให้มันลงถึง ความเป็นหนึ่ง สมาธิทำสมาธิแปลว่าจิตเป็นหนึ่ง ให้ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว อันนั้นเรียกว่า ให้สมาธิ ครั้นเมื่อจิตเป็นอารมณ์หนึ่งแล้ว มันปล่อยวางเองนั่นคำบริกรรมไม่คิดคำนึงถึงหรอก ปล่อยหมดเอาแต่จิตอันหนึ่งเท่านั้นนะ คือไม่จิตเป็นหนึ่งแล้วกันนี่ จับเอาจิตผู้เป็นหนึ่งมันได้ น่าจึงค่อยรักษาจิตเป็นหนึ่งนั้นไว้ และไม่ได้นึกคิดว่าจะให้มันเป็น และไม่ได้นึกคิดว่า มันเป็นอยู่หรือมันเป็นแล้ว มันนั่งเป็นเองของมัน ท่านจิต พิจารณาเองกำหนดเอาแต่พุทโธอันเดียวหรืออานาปานสติอันเดียว มันลงลงไปแล้วมันวางเองมัน ถ้าหากไม่วางก็ต้องวาง อันนั้นจิตเป็นสมาธิจิตเป็นหนึ่ง อันจิตเป็นหนึ่งนี่แหละจะรู้จักว่า จะรู้สึกว่า สมาธิมีประโยชน์ยังไง มีประโยชน์แก่ชีวิตของเราอย่างไร สมาธินั้นมีประโยชน์แก่ผู้ปฏิบัติอย่างไรรู้ด้วยตนเอง จะเห็นคุณค่ามหาศาลของการทำสมาธิ เอาละเอาตอนนี้แหละ